เป็นคนที่มักซื้อ นะคะ แต่ว่าถามว่าอันอื่น เป็นการพนันอันอื่นบ่ได้เล่นนะคะ นี่ล่ะอันโตโตที่มักนะคะ มักแต่ใดเท่าใดนะคะ เลยก็เลยมาเฮ็ดช่องเกี่ยวกับตัวนี้เนาะ อ่ะ รอบที่แล้วผู้ใดติดตามของคนนอนทุ่งนะคะ โศกมันกันไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อ่า เข้าหกหนึ่งนะคะ เข้าหกหนึ่งนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งก็มาที่สี่เนาะ น่าเสียดายนะคะ อ่า เข้าชุดล่างแล้วเนาะ อ่า ชุดบนเพิ่นจับมี สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าสี่ อ่า นะคะ บ่มี สี่สาม น่าเสียดายเนาะ ก็บ่เป็นหยังอย่างน้อยแนวทางของเพิ่นก็ยังเข้าให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ กลับมาเข้ากลับมาเดินดีนะคะ ช่วงนี้กระแสของอ่าหลายๆเซียนชุดจับคู่กับเข้ากันหลายเนาะ เลือกติดตามเอานะคะเฮามักสำนักใดติดตามสำนักนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ฉบาก็มีหน้าที่หาสำนักที่เพิ่นแม่นๆมาให้ทุกคน บาดนี้คุณพ่อคุณแม่เขามารับชมกันกะ อ่าพิจารณาเอานะคะ ว่าสิตามสำนักใดเนาะนะคะ ซึ่งฉบานะคัดสรรแต่สำนักที่เขาดีแม่นๆนั่นล่ะมาให้เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เงิน ได้เงินซื้อขนมซื้อ ปลาทูให้ลูกให้หลานกินไปโรงร่ำโรงเรียนนะคะ อ่ะนะคะ เข้าเรื่องกันวันนี้นะคะได้มาแล้วนะคะ ปล่อยต่องวดเลยเนาะอ่ะก่อนสิไปรับชมคลิปของคนนอนทุ่งอาฉบาฝากไว้สำหรับใครที่ยังไม่เห็นหลักหน่วยล่างแม่นๆของคุณแม่เกสร นะคะ สิบหกธันวารอบที่แล้วหลักหน่วยล่างของคุณแม่มาหนึ่งกับสามก็คือออกหกหนึ่งเข่าเนาะ อ่าแล้วก็ หลักหน่วยล่างงวดนี้คือได้เจ็ดกับเก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาแล้วก็ไปต่อของปู่โคราชเลขเงินล้านนะคะ เลขชุดตารางเงินล้านอยู่ในหนีจับคู่เองได้นะคะ รอบที่แล้วแตกหกหนึ่งตรงๆเนาะเอารอบนี้ฟันมาแล้วคือแปดสองนะคะ สิบหกธันวาเบิ่งวันที่ให้ดีแคปหน้าจอไปพิจารณาเบิ่ง นะคะ แล้วก็ของซองนะคะ หกหมื่นล่างนะคะ รอบที่แล้วให้มาหกกับ ให้มาหกกับสองนะคะอ้าวให้มาหกกับสองนะคะ อ่าฉบาได้สรุปคลิปทุกคนเบิ่งกี่ดอกนะคะเนาะอ่าหกกับสองบัดนี้เข่าหกเนาะบัดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาเจ็ดกับหนึ่ง นะคะ พิจารณาดูนะคะ แล้วก็ของซองห้าหมื่นล่างนะคะ รอบที่แล้วให้มาหกกับเจ็ด นะคะชนกันกับซองหกหมื่นบัดนี้นะคะ รอบนี้ นะคะ รอบนี้คือ ของซองห้าหมื่นมาสี่กับห้าบ่ชนกันนะคะ อ่ะในเมื่อบ่ชนกันก็จับคู่ใส่กันนะคะ ถ้าจับคู่ใส่กันแล้ว มันบ่มาก็แสดงว่าต้องมีซองใดซองหนึ่งที่หลุดเนาะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าแต่ละท่านแต่ละคนติดตามบ่คือกันบางคนติดตามซองหกหมื่นบางคนติดตามซองห้าหมื่นพิจารณาเองนะคะเนาะ อ่ะไปกันต่อแล้วก็ อ่าเลขดับล่างตัวตรง นะคะ ดับล่างตัวตรงของเซียนดื้อด้าน แปดดับขาดทุกหลักนะคะแปดบ่มีนะคะ แปดบ่มีเด้อค่ะเด้อนะคะแปดไม่มีล่างนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นดับศูนย์ล่างศูนย์ดับขาดไม่มีล่าง เนาะดับผ่านนะคะเลขดับตัวเดียวเพิ่นเก่งอยู่ นะคะให้สำหรับคนที่ชื่นชอบในแนวทางเลขดับบ่มักปล่อยผ่าน อันนี้ดับตัวตรงตัวกลับสามารถมาได้เนาะ อ่ะวันนี้เฮามาเอาของคนนอนทุงเด้อบัด อันนี้ฉบาเอาให้เบิ่งไตเติ้ลก่อน ย่านแบบว่าอ่าฉบาลงคลิปของคนนั้นคนนี้ละบ่นะคะคอมเมนต์ไว้ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่บางท่านเพิ่นก็บ่เห็นคลิปกันเนาะ อ่าติดตามไว้กดกระดิ่งไว้อย่าไปกดย้ำหลายเทื่อเด้ค่ะกระดิ่งน่ะ นะคะกดเทื่อเดียวกดติดตามก็กดเทื่อเดียวนะคะอย่าไปกดดูถ้ากดดูมันก็เหมือนกับเฮา ไปเป็นเลิกติดตามกดกระดิ่งไปแล้วมันไปกดซ้ำอีกเฮาก็ซ้ำเฮาบ่ได้กด เนาะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้หน้าจอเข้าไปได้เลย นะคะกลุ่มเป็นกลุ่มฟรีนะคะผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ เอออยากเข้ากลุ่มนำฉบาเฮ็ดให้แหน่นะคะบอกลูกบอกหลานเฮ็ดให้เด้อ นะคะเป็นกลุ่มฟรีนะคะบ่ได้มีค่าใช้จ่ายอิหยังดอกคุณพ่อคุณแม่ นะคะ ในกลุ่มกับ แนวกลุ่มก็ลงตัวเลขแนวทางนี่ล่ะให้เนาะแต่ว่าในกลุ่มเฮาก็สิได้ไวกันแน่ นะคะ อ่า ที่ที่หยุดสงักไปบ่แม่นหยังเดะนี่นะคะ หนูหาดูไม่มีของ งวดนี้ อ่ะฉบากำลังพิมพ์กับคุณแม่เกสรเพราะว่า อ่าลงหลักหน่วยไปแล้ว เอฟ ซี ก็อยากได้หลักร้อยเนาะพอดีคุณแม่เพิ่นกำลังตอบไลน์ฉบาอยู่ ฉบาก็เลยพิมพ์ไปนะคะเกี่ยวกับเลขแนวทางหลักร้อยนี่ล่ะที่สิเอามาฝากตอนทุกคน อ่ะคุณนอนทุ่งมันมาอีกเด้อค่ะเด้อ เอาผู้ใดที่ว่า อ่าว่าอยากให้ค่าสมุดปากกาเพิ่นเนาะที่ว่าโศกหมานำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ให้ ให้ถือค่อนข้างดีนะคะอ่า เอฟ ซี ก็จังคอมเมนต์ขอเด้อท่านถ้าผู้ใดอยากให้เพิ่นเนาะ แต่พูดถึงเนาะเฮาเฮาโศกหมานนำไผเฮาก็ให้เซียนนั่นล่ะค่ะให้กำลังแรงใจ อ่าให้กำลังแรงใจเซียนเพิ่นได้มีการ คำนวณให้ทุกคนต่อนะคะบอกง่ายๆมีกำลังแรงใจ ในการเฮ็ดเฮา เพิ่นแบ่งปันเฮาฟรีแล้วนะคะเฮาโศกเฮาหมานำเพิ่นเฮาก็ ให้เพิ่นไปเนาะเฮาเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องเอาดอกแต่ว่าคำว่าน้ำใจ นะคะเฮาก็ให้เพิ่นไปนะคะแบ่งปันกันนะคะ อ่ะเลขวิ่งรอบนี้นะคะมาที่ อ่าเลขรอบนี้มา เจ็ดมาดีเว้ยเนาะ ของคุณแม่เกอ่าเกสรน่ะมีเจ็ดล่างเนาะมีเจ็ดล่าง แล้วก็ อ่าหกหมื่นบ่ซ่องหกหมื่นมีเจ็ด อ่ามันสิบ่เป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าอยู่นี่บ่คุณพ่อคุณแม่เนาะแม่นบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกก่อนว่าของเซียนพุ่มกับของเซียนดือด้านสิมาเป็นตัวใดล่างคือกัน นะคะ อ่ะอันนี้ อันนี้เฮาปล่อยเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มเด้อค่ะเด้อรอเพิ่นฟันเน้นมาเพราะว่าอันนี้มันหวยหัวตะออก นะคะเพิ่นบ่ทันเราฟันเน้นมานะคะฉบับก็ว่าอ้าวคือบ่ฟันเน้นให้โลดนะคะเพิ่นว่าเดี๋ยวอั่นยากนำลูกนำหลานอยู่ว่าซั่น นะคะเดี๋ยวสิ สิเฮ็ดมาให้ดอกมื้ออื่นว่าซั่นตอนนี้ให้ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งก่อนเด้อว่าซั่น อ่ะเบิ่งก่อนเฮาก็เบิ่งไปเนาะคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้ดอกตัวเน้น อ่าแล้วก็เอารอบนี้ได้มาสิบหาง เอานะคะ เขียนผิด อ่ะ ขอโทษขออภัย อ่าสามสี่แม่ค่ะฉบับว่าสิเขียนสามสี่ไปเขียนสามแปด แปดมันออกแล้วเด้สามแปดแต่ว่าของเพิ่นก็มีแปดสามติดมาอยู่เนี่ย อ่ะขีดถิ่มเด้อนี่ เขียนผิด อ่าวันนี้วันที่ถ่ายทำคลิปมือนี้วันวันที่สองธันวา นะคะ อ่ะพิจารณาเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่รอบที่แล้วก็มาหกหนึ่ง รอบนี้ทุกคนเอาไปตัดเองเพราะว่าฉบาลงแนวทางเลขดับให้อยู่ อ่าดับของพ่อกล้วยดับหนึ่งคู่ของปู่ซุ่มเงียบเนาะแล้วก็ดับของเซียนดือดาน อ่ามันก็มีชุดเลขดับอันนี้ติดดับไปแล้วติดดับของพ่อกล้วยกับของเซียนดือดานไปแล้วเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ย นะคะ อ่าตัดออกนะคะเฮาตัดออกก็ได้ถ้าเฮามั่นใจว่าเลขดับเพิ่นสิอยู่จั่งซี้นะ นะคะแต่ว่ามันก็อยู่มาทุกงวดอยู่เด้ นะคะเฮาตัดออกก็ได้หรือว่า ผู้บ่อยากเสี่ยงซื้อเบิดโลดค่ะ อ่างวดที่แล้วคนนอนโทเพิ่นก็ได้นะคะเพิ่นได้เพิ่นหมานอยู่เด้ค่ะเพิ่นหมานทุกงวดเพราะว่าหยัง สำหรับคนที่เป็นนักลงทุนนะคะ เลขแค่นี้บ่ได้ว่าหลายซื้อบ่ทุกโตแล้วก็บ่มีความเสี่ยงสำหรับนักอ่านักเสี่ยงโชคสิมาคอมเมนต์ว่าฉบาหาเลขให้แหน่คู่เดียวนะคะ อันนั้นคือนักเสี่ยงโชคอีหลีนะคะ ถ้าดวงคุณบ่คักอีหลีนี่โอ้ยถูกยากอยู่เนาะคู่เดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่อันนี้บอกตามหลักความเป็นจริงเลยเด้เนี่ยนะคะ คู่เดียวน่ะเปอร์เซ็นต์ถูกถูกยากยากเลยคู่เดียวน่ะนะคะถามว่าอ่าทางช่องเราเคยหามาได้บ่ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้แบบว่าเป๊ะแทบทุกงวดอย่างน้อยมันก็สามคู่จั่งซี้แหมสามคู่สี่คู่จั่งซี้แหมคู่เดียวถูกเลยก็มีแต่เลขความฝันกับเลขขูดต้นไม้เนาะนั่นแหละถ้าแม่นก็ดีไปเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่ะพิจารณาเบิ่งเอาล่ะค่ะ อยากตามเราก็ตามบ่อยากตามเราก็ปล่อยผ่านเนาะฉบาหามาให้แล้วนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ฉบาขอตัวลาไปก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไปหาอาบน้ำพักผ่อนเนาะสิไปตัดต่อคลิปไปให้ค่ะ แล้วก็ฉบาก็สินอนนะคะมื้ออื่นไปแล่นงานต่อ ให้ทุกคนโชคดีค่ะร่ำๆรวยๆมั่นๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ